ใหญ่มาก
와
ว้าว ว้าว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 ไอ้โดนเลยโอ้ยอันนั้นไม่ใช่
찰리.
chicken นะโอ้โหแม่งเอ้ยรู้หมดเลยว่าไม่ใช่ฮอลแลนด์แท้โอ้โห ใหญ่มาก
와.
ว้าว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 ไอ้โดนเลยโอ้ยอันนั้นไม่ใช่
찰리.
chicken นะโอ้โหได้ได้ไอ้เอาไปเลยตกใจตกใจไหมกามินโอ้โหแม่งเอ้ยรู้หมดเลยว่าไม่ใช่ฮอลแลนด์แท้โอ้โห หมีไปหมีไปทางที่ไป
Sorry, so อ่าทุกคนขอโทษค่ะขอโทษค่ะอ่าชาลี
นี่ ดู
I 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 I'm worried ชาลีระวัง
ไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ยหมีหึงหมีวันกัดอยู่เลยโอ้โห
<laughs> ชาลีชาลี here here อ่า
ไปไป ไปไปไป
sorry sorry ขอโทษค่ะทุกคนขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
no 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 no
แต่นั่นน่ะไม่ใช่ขาโอเค
อ่ะอ๋อ Yes, yes, my home. I'm mama made.
อ่าเฮ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เลยนะตั้งแต่เมื่อวานพอบอกว่ามีสามขาไอ้คลิปที่ตกบันไดแล้วโชว์เข้าไปผมก็โม้ใหญ่เลยว่าผมมันมีสามขาหลังจากฟังมาวันนี้นี่หลายรอบแล้วนะคิดอะไรอยู่ปะเนี่ยผมคิดไหมเนี่ยเออเออเออ
Okay. Sorry, ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
I like I like
<laughs> No, no. ขอโทษค่ะทุกคนขอโทษค่ะอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า mistake.
ระวังมือหักปะเนี่ยเมื่อกี้
อ่า okay, okay, okay.
อ๋อไอ้ วอลลี่บ็อก broken broken
<laughs> No,
เอ อ
I'm good.
อืมอืม
เก่งมากเก่งมาก
ใหญ่มาก
와.
ว้าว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 ไอ้โดนเลยโอ้ยอันนั้นไม่ใช่
찰리.
chicken นะโอ้โหได้ได้ไอ้เอาไปเลยตกใจตกใจไหมกามินโอ้โหแม่งเอ้ยรู้หมดเลยว่าไม่ใช่ฮอลแลนด์แท้โอ้โหโอ้
아니,
โห
아, sorry, sorry. ขอโทษค่ะ
นั่นไม่ใช่ขาโอ้กามินอยู่นี่เลยไม่ต้องเขินโอ้ตายมาเลยมาเลยเออเออนี่